สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ พวกเราสองพี่น้องก็มากินตำแซลมอน
แซลมอนสดนะ
ใช่ครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะแพนให้ดูว่ามันเป็นยังไง จากด้านหน้านะทุกคนก็จะเห็นว่าแซลมอนเนี่ย มันเยอะ
เยอะมาก
ใช่ครับ มันไม่ได้มีแค่ด้านหน้านะครับที่เห็นนะ
ๆ มีอยู่ข้างในด้วย
ใช่ครับ มันก็จะรวมๆกับ ส้มตำตำส้มตกลงคืออะไรส้มตำ
ส้มตำ
อ๋อส้มตำ
แล้วก็มีขนมจีนด้วยนะคะ
ใช่ครับขนมจีนนะครับ2ก้อน นี่ใหญ่ปะส่วนผักที่พวกเราเตรียมมานะครับ ก็จะมี
ชะอม
และก็
มะละกอไม่ใช่
ไม่ใช่ผักกาดขาวผักกาดขาว
มะละกอไม่อยู่แล้วนะ
มะละกอก็อยู่ในส้มตำนี่แหละ เอาละครับทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้ว
ไปดูกันเล
ไปเลย
ย
นะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะใช้มือนะครับ ใช้มือเปิบเลยนะครับ เพื่อให้ได้แบบ
ล้างแล้ว
อรรถรสนะครับเปื้อนไม่เป็นไรนะครับมาพร้อมยังอันนี้ก็จะเป็นตำนะก็แบบแมลงวันก็จะเยอะพอสมควรนะทุกคนก็ต้องนั่นแหละกินมันแรงเนาะเพราะว่าเราใส่น้ำปลาร้าไว้ด้วยน้ำปลาร้านัวๆนะ
กินแล้ว <laughs>
มา อาจจะเริ่มจากนี้ก่อนใช่ไหม
ว้า ว
ลองกินน้ำมันก่อนเจสกินขนมจีนกับน้ำก่อน
นี่ตำเองเลยนะเนี่ย
ใครตำใครตำ
เดซี่
ชิมน้ำก่อนนะอันนี้น้องสาว ทำน้ำของส้มตำนะครับชิมก่อน
ไอ้ภูมิก็จะเป็นคนตำนะคะถ้าเปลี่ยนแปลงไงก็ไปภูมิมาแหละ กินแซลมอนแล้ว แซลมอนหนามากพี่ภูมิเป็นคนแรกเองกับมือ
มันแบบเซตพริกมันเข้าคอมันก็เลยเผ็ดนิดนึง
หนาไหม
มา
ว้าว
นี่นะทุกคนเรา อันนี้ผมหั่นนะครับก็ซื้อมาชิ้นใหญ่เนาะอันนี้เราก็มาหั่นเอง
หนามาก
มาทุกคน พร้อมกันทุกคน
One,
แซลมอน
two.
2 3เป็นไงน้อง ชอบไหม อะไร
อืม
อร่อย
อร่อย อร่อยมาก
อร่อยกับตัวอะไร
ครับมาก
นี่ อันนี้คือบอกได้เลยว่าเราสองพี่น้องเนี่ยชอบกินแซลมอนมาก ชอบกินมากๆอ่ะอันนี้ด้วยเจส
ยิ่งเป็นแซลมอนดิบนะแบบ
เดี๋ยวรูดนี่ด้วย อันนี้ไปนี่แบบกินนี่ก่อนแล้วค่อยรูด กินกับผักชะอมเข้าไหม นี่ด้วยทุกคนผักกาดขาว
กะหล่ำปี
อ๋อใช่เหรอผักกาดขาว
กะหล่ำปีนี่กะหล่ำปี
อ๋อใช่เหรอ
ผักกาดขาวมันจะมีใบ อร่อยมาก
กินเส้นให้หมดเลย
น้ำมันไปทางโน้นหมดเลย
มันแบบมันไหลไงน้ำก็เลยอยู่ด้านล่างนะทุกคนมาแซลมอนต่อ นี่ แล้วก็เส้นมะละกอทับ
จะกินไปทีละอย่าง
ว้าว ว้าว น้องใส่พริกเยอะนะครับแล้วก็ ใส่ รอบหลังเนี่ยคุณแม่ก็ใส่พริกป่นเข้าไปอีก คือ Amazing แซ่บมาสองคนสองพี่น้อง
โอ้ น่าจะกินไม่หมด ตำอร่อยที่สุดละ
ผักชี
กะหล่ำปี
เผ็ดไหมถามจริง รู้สึกเผ็ดไหม
ใส่พริกเยอะขนาดนั้นก็เผ็ดอยู่แล้ว เป็นกำเป็นกำเลยนะคะพริกเนี่ยแบบ
นี่ด้วย โอ้โหใครทำเนี่ย ใหญ่มาก ตอนนี้ก็แบบเวลาประมาณเที่ยงนะทุกคนนะ บ่ายโมงแล้วมั้ง อากาศคือร้อนร้อน อ๋อ หนาม อันนี้ผมหั่นเองนะทุกคนไม่รู้มันจะแบบมันโอเคหรือเปล่าเนี่ย ก็น่าจะได้เนาะเจนเนาะ น่าจะได้อยู่แหละ นี่
เผ็ด โอ้น้ำหมดละ
นี่แหละถ้าเกิดส้มตำไม่เผ็ดเนี่ยมันแบบมันไม่ได้รสชาติเนาะ มันต้องเผ็ดๆอย่างนี้แหละถึงจะแบบ
ชะอมขมมาก
ธรรมดาน้อง ที่ใส่หมวกนี่ไม่ใช่นะทุกคน
ผมพังค่ะ
ผมมันเสียทรง แล้วก็แบบมันจะปกหน้าไง มันไม่สะดวกนะครับไม่สะดวกในการถ่ายคลิปเปิดไว้เลยนี่ เปิดหน้าผากไว้ อุ้ย
เลย
โอ้โหไม่เป็นไรเจ๊โหเส้นมะละกอมีแต่พริกอะ ดูดิ โอ้ กลิ่นของแซลมอนเนี่ยนะก็เหมือนเราไปซื้อแบบซื้อซูชิมากินแล้วเนาะเจ๊เนาะกินเหมือนกันเลยนี่คือการซื้อแซลมอนมาทำครั้งแรกนะเห็นไหมหรอ เดี๋ยวทุกคนรออยู่
น้ำแข็งอยู่
ฮะ ทุกคนรออยู่ใช่ไหม น้องถึงกับกินน้ำ น้องแมวร้องอีกแล้วทุกคน
ไม่กินปลา
อะไร
เป็นปลาไงก็เลยอยากกิน แม่อยากกินปลา ไม่ใช่ตัวน้อยเนี่ย
อายุเท่าไหร่ น้องอายุเท่าไหร่
อืม อืม
7-8 ปีแล้วนะ8 ปีแล้วมั้ง นี่ แซลมอนชิ้นเบ้งๆ ชิ้นหนานี้จะมีไขมัน
ทนไม่ไหว
มันหนาหนาจริง มันแบบเต็มปากเต็มคำไอ้ผมทำเพราะว่า อยากให้มัน เต็มคำไงเข้าใจไหม งงไหม ลุงก็งง
จริงๆทุ่มหันไม่เป็นนะคะ
ก็หันไม่เป็นไงไม่มีใครหันไปเลยที่บ้านอ่ะ นี่ น้องแมวนอนเกาะขาทุกคน <sighs> ชิ้นนี้เห็นไหมอันนี้ครั้งแรกคุณแม่ทำมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้
ว้าแม่
ลม
เอาละ แซลมอนเลยเยอะเลย
ช่วยกิน
มันหนาหรือเปล่า
ช่วยกินเร็ว ชิ้นนี้เก็บให้ ก็ให้ไงแซลมอน
เผ็ด
นี่แหละรสชาติที่แบบทุกคนต้องการ เผ็ดเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวหวานมาเผ็ดอะไรล่ะนี่ เป็นไงล่ะทุกคน เป็นไงล่ะ จุใจไหมล่ะจุใจไหม เยอะมาก
แซลมอนเหนียวอ่ะจะติดคอ
มันจะเหนียวเป็นบางส่วน โอเคเจสซี่จะปิดชิ้นสุดท้าย <coughs> แซลมอนผู้น่ารักส่วนเราจะกินมะละกอ
หนึ่งสองสาม อื้อหือ
เป็นไงเคี้ยวด้วยคนดูไม่ต้องมือปิดเดี๋ยวซูมหน้าครับเราจะซูมหน้า โอ้โห ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดไม่ต้องปิด <laughs> เอาละครับทุกคนสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
บ๊าย
เหมือนหน้าเหมือนเด็กเลย
เผ็ด
เฮ้ยตรงนี้เหรอเท็ด